ขออนุญาตกราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ช่องใจรักพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องใจรักพระเครื่องเหมือนเดิมนะครับพี่สำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า ห้า แปด สาม สี่ นะครับหรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า ห้า แปด สาม สี่ นะครับพี่ อ่าสำหรับวันนี้นะครับก็มีพระดีๆมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี หลากหลายรายการเหมือนเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการชักช้าเสียเวลานะครับเดี๋ยวมาเริ่มรายการที่หนึ่งนะครับพี่รายการที่หนึ่งนะครับเป็นพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับเป็นเนื้อดินนะพี่นะเป็นเนื้อดินยี่สิบห้าศตวรรษนะครับองค์นี้สวยเดิมนะครับสวยเดิมสององค์เลยนะพี่นะนี่ดูยันนะครับยันด้านหลังนะครับมีความคมชัดนะครับแล้วก็เนี่ยพี่ดูดิพระสวยชัดเจนเลยนะครับพี่องค์นี้พระสวยชัดเจนเลยนะครับสำหรับ พระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับสององค์นี้นะครับพี่สององค์นี้นะครับเอาไปสามร้อยบาทนะครับพี่ เอาไปสามร้อยบาทนะครับสำหรับพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับเนื้อดินนะครับเอาสามร้อยบาทนะครับคู่นี้นะครับพี่เอาสามร้อยบาทนะครับรายการที่หนึ่งนะครับพี่ต่อมารายการที่สองนะครับรายการที่สองเป็นพระสมเด็จนะครับพี่องค์นี้เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ดูข้างตัดหนาๆแบบนี้นะครับแล้วดูเนื้อนะพี่นะ ดูเนื้อด้านในนะครับเนื้อมีความหนึบมีความเก่านะครับพี่นี่ดูเนื้อนะครับแล้วดูร่องรอยต่างๆนะครับความเป็นธรรมชาตินะครับความสวยความสมบูรณ์นะครับขององค์พระนะครับพี่พระสวยชัดเจนแล้วเนื้อหาสมบูรณ์นะครับเนื้อหาสมบูรณ์นะครับนี่พี่ดูนะครับร่องรอยด้านข้างนะครับนี่เนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะครับนี่ดูเนื้อนะครับเนื้อมีความหนึบนะครับเนื้อมีความหนึบแล้วพิมพ์ทรงองค์พระนะครับชัดเจนนะครับนี่นี่เกศจดซุ้มนะครับพี่แล้วดูนะครับเนื้อเก่าสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับสมเด็จนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้เอาไปแปดร้อยบาทนะครับรายการที่สองนะครับขอแปดร้อยบาทนะครับพี่ ต่อมารายการที่สามนะครับรายการที่สามนะครับเป็นเม็ดพริกนะครับของหลวงพ่ออีนะครับพี่เขาเรียกว่าเม็ดพริกหลวงพ่ออีนะครับวัดสัตหีบนะครับเป็นเครื่องรางนะครับมีรอยจานเก่าๆนะครับพี่นี่เม็ดพริกหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับอ่าอันนี้สวยนะครับอันนี้สวยเดิมเลยนะครับนี่แล้วดูนะครับนี่มีรอยจานนะครับร่องรอยความเก่านะครับมีอายุเลยนะครับพี่สำหรับเม็ดพริกหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะครับ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการที่สามนะครับ ต่อมารายการที่สี่นะครับเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับหลังอกเรานะครับพี่หลังอกเรากระไหล่ทองนะครับกระไหล่ทองนะครับแบบนี้ไม่แน่ใจว่า หลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่าร่วมจัดสร้างหรือเปล่านะครับจัดสร้างหรือเปล่านะพี่นะจำไม่ได้นะพี่นะจำไม่ได้นะเพราะว่า เบอร์เบอร์หน่อยนะครับสำหรับเหรียญพระพุทธชินราชนะครับกระไหล่ทองสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับนี่พี่ดูนะจมูกเด้งๆนะครับตัวหนังสือคมชัดนะครับ พระสวยเดิมนะครับพี่พระสวยเดิมทุกองค์นะครับนี่พี่ดูเลยนะครับตัวยันต่างๆนะครับความสวยความสมบูรณ์นะครับพี่ตัวยันนะครับดูความชัดเจนนะครับนี่กะไหล่ทองนะครับพี่กะไหล่ทองนะครับสำหรับเหรียญนะครับ พระพุทธชินราชนะครับหลังอกเรานะครับพี่ของ หลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับแล้วเลี่ยมเงินสวยๆนะครับพี่เลี่ยมเงินสวยๆหนาๆเลยนะครับรายการนี้นะครับพี่เอาไป สองพันสองร้อย บาทนะครับเอาไป สองพันสองร้อย บาทนะครับรายการที่สี่นะครับต่อมารายการที่ห้านะครับเป็นเหรียญพระ ไพโรจน์วุฒาจารย์นะครับเป็นเหรียญรูปทรงหยดน้ำนะครับพี่เนื้อทองแดงนะครับปี สองพันห้าร้อย นะครับพี่ปี สองพันห้าร้อย นะครับสำหรับเหรียญพระครูไพโรจน์วุฒาจารย์นะครับนี่ดูนะครับตัวหนังสือนะครับเส้นสายอักขระรายยันต์ต่างๆนะครับคมชัดนะครับพี่คมชัดนะครับนี่ดูนะฟันตัดแบบนี้เลยนะพี่นะตัวตัดแบบนี้เลยนะครับแล้วดูนะครับนี่ใบหน้าใบตานะครับสวยๆเดิมๆนะครับพี่ใบหน้าใบตาสวยๆเดิมๆชัดเจนนะครับนี่ดูนะครับเส้นขนแมวยังวิ่งอยู่ที่พื้นเหรียญนะครับพี่เหรียญสวยนะครับพี่เหรียญนี้สวยมากนะครับสำหรับเหรียญพระไพโรจน์วุฒาจารย์นะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่รายการที่ห้านะครับขอเจ็ดร้อยบาท ต่อมารายการที่หกนะครับเป็นพระปิดตานะครับเนื้อเมฆไอเนื้อเนื้อเนื้อสำริดนะครับของหลวงพ่อทับวัดทองนะครับพี่องค์นี้เป็นปิดตาหลังยันยุ่งนะครับเนื้อสำริดเก่านะครับพี่หลวงพ่อทับวัดทองนะครับนี่พี่ดูนะครับนี่ร่องรอยความเก่านะครับการหล่อนะครับพี่เดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ดูนะครับร่องรอยนะครับตัวยันต่างๆนะครับความสวยความสมบูรณ์นะครับองค์นี้ถือว่าสวยนะครับพี่สำหรับปิดตาหลังยันยุ่งนะครับหลวงพ่อทับวัดทองนะครับองค์นี้เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเนื้อสำริดเก่าเลยนะครับพี่เนื้อสำริดเก่าเลยนะครับเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการที่หกนะครับ ต่อมารายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับเป็นพิมพ์ฐานคู่นะครับพี่องค์นี้เป็นพิมพ์ฐานคู่นะครับเก่าๆเลยนะครับพี่เก่าๆนะครับแล้วดูนะครับนี่พระสวยนะครับองค์นี้พระสวยนะครับแล้วดูเนื้อนะครับนี่นี่ แบบนี้เลยนะครับสวยๆสมบูรณ์สมบูรณ์แบบนี้นะครับหายากแล้วนะครับพี่หายากแล้วนะครับสำหรับพิมพ์ฐานคู่นะครับนานๆจะเจอสักหนึ่งองค์นะครับพี่นานๆจะเจอสักหนึ่งองค์นะครับแล้วเนื้อนะครับเนื้อมีความหนึบมีความเก่านะครับพี่แล้วดูนะครับเส้น บริเวณด้านใต้ฐานเนี่ยจะมีเส้นแซมขึ้นมาเลยนะพี่นะแล้วดูดิพี่พวกคราบความเก่านะครับความ ความคลาสสิกนะครับยังอยู่นะพี่นะและเนื้อในเขาเนี่ยพี่มีความหนึบนะครับเนื้อในขององค์พระนะครับมีความหนึบนะครับพี่สำหรับสมเด็จนะครับพิมพ์ฐานคู่นะครับพี่อ่าองค์นี้นะวัดระฆังนะครับเอาไปแปดร้อยบาทนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับขอแปดร้อยบาทต่อมารายการที่แปดนะครับเป็นแพะนะครับหลวงพ่ออ่ำนะครับวัดหนองกระบอกนะครับตัวนี้นะครับแกะจากเขานะครับพี่แกะจากเขานะครับสำหรับแพะหลวงพ่ออ่ำวัดหนองกระบอกนะครับเก่ามากนะครับตัวนี้เก่ามากนะครับเอาไปหกร้อยบาทนะครับพี่เอาหกร้อยบาทนะครับแพะหลวงพ่ออ่ำนะครับวัดหนองกระบอกนะครับนี่ดูนะครับ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยพี่นะตัวเล็กๆกำลังน่ารักนะเป็นแพะตัวผู้นะครับเป็นแพะตัวผู้นะครับเอาไปหกร้อยบาทนะครับสวยเดิมนะครับรายการที่แปดนะครับหกร้อย ต่อมารายการที่เก้านะครับเป็นพระร่วงหลังลิ่มนะครับองค์นี้เป็นพระร่วงหลังลิ่มนะครับสุพรรณบุรีนะครับพี่สุพรรณบุรีนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่และดูร่องรอยความเก่านะครับนี่ ดูร่องรอยความเก่านะครับนี่สวยๆเดิมๆเก่าๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับพระร่วงหลังลิ่มนะครับพี่นี่สวยๆนะเป็นพระเนื้อชินนะครับอ่าเป็นพระเนื้อชินนะครับแล้วดูนะครับร่องรอยต่างๆนะครับความเป็นธรรมชาตินะครับดูคราบไข่นะพี่นี่ดูไข่นะครับแล้วดูความเก่านะครับใบหน้าใบตาติดชัดนะครับพระค่อนข้างสวยสมบูรณ์นะครับพี่พระค่อนข้างสวยสมบูรณ์นะครับสำหรับพระร่วงหลังลิ่มนะครับสุพรรณบุรีนะครับองค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการที่เก้านะครับ ต่อมารายการที่สิบนะครับพี่ รายการที่สิบนะครับเป็นภาพถ่ายพระครูเดิมนะครับพี่หรือว่าหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับเป็นภาพถ่ายขาวดำนะครับยุค สองพันสี่ร้อย กว่าๆนะครับพี่พลาสติกขุ่นนะครับส่องไม่ค่อยเห็นนะพี่นะด้านหลังจะเป็นร่องรอยการเขียนหมึกนะครับการจานยันนะครับเป็นอักขระยันผู้ซ้อนนะครับพี่ซึ่งเป็นตัวยันประจำตัวหลวงพ่อเดิมนะครับแล้วก็ด่านในเก่ามากนะครับเก่ามากนะครับสำหรับภาพถ่ายบานนี้นะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับเอาไปแปดร้อยบาทนะครับพี่รายการที่สิบนะครับขอแปดร้อยบาทนะครับต่อมารายการที่สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับอันนี้เป็นเหรียญเก่าแน่นอนนะครับเป็นเหรียญเก่าแน่นอนนะครับนี่พี่ดูนะครับใบหน้าใบตานะครับดูเนื้อโลหะนะครับของทองแดงนะครับพี่เก่ามากนะครับแบบนี้เก่ามากนะครับแล้วดูตัวยันนะครับตัวยันคมชัดนะครับสวยๆเดิมๆนะพี่นะสวยๆเดิมๆนะครับแล้วดูห่วงเชื่อมนะครับใบหน้าใบตาติดชัดนะครับขอบเป็นขอบกระบอกนะครับพี่ขอบเหรียญเป็นขอบกระบอกนะครับห่วงเชื่อมนะครับพี่ห่วงเชื่อมเดิมนะครับแล้วด้านหลังนะพี่มีรอยจานนะครับมีรอยจานนะแต่จานในเก่ากลืนไปกับเหรียญแล้วนะครับพี่จานนี้เก่ากลืนไปกับเหรียญแล้วนะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับวัดเชิงเลนนะครับพี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับเหรียญนี้นะครับขอแปดร้อยบาทนะครับพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะครับโลหะเก่าจริงนะครับพี่โลหะเก่าจริงนะครับแปดร้อยนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบสองนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับพี่เป็นพิมพ์อกคุดป่ะพี่แบบเนี้ยเขาเรียกอกคุดป่ะพี่นะวัดระฆังนะครับแล้วดูเนื้อนะพี่ดูเนื้อนะครับเนื้อแก่งแก่งจัดนะครับพี่เป็นเนื้อแบบก้นครกเลยนะครับเนื้อมีความหนึบนะครับพี่เนื้อมีความหนึบมีความเก่านะครับนี่สำหรับสมเด็จนะครับพิมพ์อกคุดนะครับวัดระฆังนะครับพี่สวยๆเดิมๆครับนี่ดูใบหน้าใบตานะครับดูความเก่าของเนื้อนะพี่นะเนื้อเก่านะครับนี่เนื้อเก่าแบบแห้งๆเลยนะครับแห้งๆเลยนะพี่นะแล้วดูนะครับด้านหลังนะครับ นี่ดูมวลสารนะครับจะเห็นมวลสารนะครับนี่เป็นก้อนดำๆนะครับแล้วดูรอยฝนนะครับนี่พระมีฝนขอบข้างมาด้วยนะพี่นะไม่รู้ฝนทำไมนะครับเนี่ยมีรอยฝนกินขอบมานะครับสำหรับสมเด็จนะครับพิมพ์อกคุดนะครับวัดระฆังนะครับพี่องค์นี้เอาไปแปดร้อยบาทนะครับเอาไปแปดร้อยบาทนะครับเนื้อนะพี่เดี๋ยวมวลสารเป็นไงพี่มวลสารจัดนะครับขอแปดร้อยบาทนะครับรายการที่สิบสองนะครับแปดร้อย ต่อมารายการที่สิบสามนะครับเป็นน้ำเต้านะครับหลวงพ่อสดนะครับวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับพี่อ่าอันนี้มีภาพนะครับมีภาพด้านในนะครับเป็นภาพถ่ายสีขาวดำนะครับเนี่ยสวยๆเลยนะพี่นะสวยๆเลยนะครับสำหรับน้ำเต้าหลวงพ่อสดนะครับวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับเป็นลูกเก่าๆนะครับพี่เป็นงานะครับเก่าๆเลยพี่แล้วภาพถ่ายชัดเจนนะครับ นี่มีภาพถ่ายสีขาวดำชัดเจนนะครับแล้วดูนะครับพี่เก่าๆและลูกใหญ่ๆแบบนี้นะครับเอาแปดร้อยบาทนะครับพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะครับน้ำเต้าหลวงพ่อสดนะครับแปดร้อยบาทนะครับรายการที่สิบสามนะครับ ต่อมารายการที่สิบสี่นะครับสิบสี่นะครับเป็นสิงห์ตะปบเหยื่อนะครับแกะจากงานะครับพี่ องค์นี้แกะจากงานะครับสำหรับสิงห์ตะปบเหยื่อนะครับเป็นสิงห์แกะจากงานะครับแล้วด้านใต้ฐานมีรอยจานนะครับพี่ไม่รู้เป็นศิลปะของหลวงพ่อเดิมหรือว่า อาจารย์ท่านใดนะครับเนี่ยแต่ซื้อเป็นศิลปะเก่ามานะครับซื้อเป็นศิลปะเก่านะครับมีอายุนะครับนี่ดูงานะครับงาเก่ามีอายุชัดเจนนะครับแบบนี้นะครับนี่ดูนะครับร่องรอยนะครับความเก่านะครับนี่ความเก่าความคลาสสิกนะครับเดิมๆสวยๆเลยนะพี่นะเดิมๆสวยๆเลยนะครับสำหรับสิงห์ตะปบเหยื่อนะครับพี่หลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับแบบนี้นะครับพี่เอาไป หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับเอาไป หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับเก่าๆเลยนะครับสิงห์ตัวนี้นะครับเก่ามากนะครับเอา หนึ่งพันสามร้อย นะครับรายการที่สิบสี่ ต่อมารายการที่สิบห้านะครับเป็นพระสมเด็จผงน้ำมันนะพี่นะเป็นสมเด็จผงน้ำมันนะครับของหลวงพ่อกวยนะพี่เนี่ยน่าจะเป็นหลวงพ่อกวยนะครับนี่ดูนะครับองค์นี้แก่น้ำมันมากนะครับองค์นี้แก่น้ำมันมากนะครับสำหรับสมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามนะครับดูพิมพ์พระนะครับพิมพ์พระคมชัดนะครับแล้วชัดเจนนะครับนี่ดูนะครับเนื้อมีความหนึบนุ่มเก่านะครับเนื้อมีความหนึบนุ่มเก่านะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับสำหรับสมเด็จเนื้อผงน้ำมันนะครับเลี่ยมวินเทจเก่าๆโบราณนะครับองค์นี้ขอหกร้อยบาทนะครับพี่เอาไปหกร้อยบาทนะครับรายการที่สิบห้านะครับ ต่อมารายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบหกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแคนะครับเป็นเหรียญมหาราบนะครับปีหนึ่งหกนะครับ เป็นเหรียญมหาราบปีหนึ่งหกนะครับเนื้อทองแดงนะครับพี่เหรียญสวยนะครับในเขียนว่าเหรียญมหาราบนะครับสองห้าหนึ่งหกนะครับแล้วพี่ดูนะครับตัวหนังสือนะครับเส้นสายอักขระรายยันต์ต่างๆนะครับคมชัดนะพี่นะคมชัดนะครับตัวยันต่างๆนะพี่คมเด้งเลยนะครับพี่ คมเด้งเลยนะครับแล้วดูใบหน้าใบตานะครับดูพื้นเหรียญนะครับดูพื้นผิวนะครับพี่นี่ดูนะครับตัวหนังสือต่างๆนะครับสวยสมบูรณ์นะครับพี่สวยสมบูรณ์เลยนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับ <coughs> วัดช่องแคปีหนึ่งหกนะครับรายการที่สิบหกนะครับพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับผิวยังเป็นผิวไฟอยู่เลยนะพี่นะเจ้าของเลี่ยมเก่าไว้นานมากแล้วนะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับต่อมารายการที่สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับออกวัดหนองหลวงนะครับพี่องค์นี้เป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองหลวงนะครับเนี่ยดูเบอร์ตะไบนะครับพี่เป็นตะไบหยาบๆเก่าๆแบบนี้เลยนะครับสวยเดิมนะครับพี่องค์พระสวยเดิมนะครับแล้วดูใบหน้าใบตานะครับใบหน้าใบตาองค์พระนะพี่นะแล้วดูการหล่อนะพี่นะเป็นหล่อโลหะเก่าโบราณนะครับนี่เป็นหล่อโลหะเก่าโบราณนะครับคาบงคาเบ้าติดตามซอกนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับพิมพ์ฐานสูงนะครับออกวัดหนองหลวงนะพี่นะยุค สองพันสี่ร้อย กว่าๆนะครับ ยุค สองพันสี่ร้อย กว่าๆนะครับองค์นี้นะครับพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อมานะครับเป็นพระปิดตานะพี่นะเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับวัด เครือวันนะครับเป็นปิดตาหลังยันนะครับองค์นี้เป็นปิดตาหลังยันนะครับหลวงปู่แก้ววัดเครือวันนะครับนี่หลังยันเป็นยันการจานแบบนี้เลยนะครับแล้วพระเป็นเนื้อผงคุกลักนะครับมีปิดทองเก่านะครับพี่มีปิดทองเก่านะครับเนื้อนี่เป็นโซนกะลาเลยนะครับเนื้อนี่ออกโซนกะลาเลยนะพี่นะดูดิพี่นี่ร่องรอยความเก่านะครับร่องรอยความเป็นธรรมชาตินะครับองค์นี้สวยสมบูรณ์นะครับเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับวัดเครือวันนะครับเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับหลังยันนะครับพี่ ต่อมารายการที่สิบเก้านะครับ สิบเก้านะครับเป็นพระพิมพ์ปกโพนะพี่นะเป็นปกโพเล็กนะครับหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับพี่องค์นี้สวยๆเดิมๆนะครับองค์นี้สวยๆเดิมๆนะครับสำหรับพิมพ์ปกโพเล็กนะครับหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับเป็นพระเนื้อผงยานะพี่นะเป็นพระเนื้อผงยาจินดามณีนะครับเก่าๆเดิมๆสวยๆเลยนะพี่นะองค์นี้เก่าๆเดิมๆสวยๆแล้วเห็นรอยลายนิ้วมือไหมพี่เห็นร่องรอยการกดรอยลายนิ้วมือไหมพี่แล้วพระสมบูรณ์นะครับองค์นี้พระสมบูรณ์นะครับนี่ดูนะครับนี่ใบหน้าใบตานะครับความคมชัดนะครับพี่สวยเดิมนะครับพี่ องค์นี้สวยเดิมนะครับเอาไปหกร้อยบาทนะครับรายการที่สิบเก้านะครับขอหกร้อยบาทนะครับประมาณรายการที่ยี่สิบนะครับ ยี่สิบนะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อเงินนะครับพี่หลัง กรมหลวงชุมพรนะครับปีสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับเป็นเหรียญปีสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับเหรียญนี้แท้ดูง่ายนะครับพี่เหรียญนี้แท้ดูง่ายนะครับเดิมๆสวยๆเลยนะพี่นะเหรียญเดิมๆสวยๆนะครับนี่แท้ดูง่ายนะครับนี่ดูนะครับใบหน้าใบตาต่างๆนะครับแล้วดูตัวตัดนะพี่นะเป็นตัดทรายครึ่งมีดแบบนี้นะครับตัวตัดทรายครึ่งมีดครับอันนี้เป็นบล็อกตาขีดนะครับพี่เป็นบล็อกตาขีดนะครับเหรียญสวยสมบูรณ์นะครับเหรียญสวยสมบูรณ์นะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับหลังกรมหลวงชุมพรนะครับปีหนึ่งห้านะครับพี่เอาไป เจ็ดร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบนะครับขอเจ็ดร้อยบาท ต่อมายี่สิบเอ็ดนะครับเป็นพระปิดตานะครับหลวงพ่อทับวัดทองเอ้ยหลวงพ่อทับวัดอนงนะพี่นะอ่าเป็นปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับเก่าๆนะครับพี่แล้วดูนะครับด้านหลังมีร่องรอยการจานนะครับพี่มีร่องรอยการจานยันอักขระนะครับสวยเดิมนะครับพี่แบบนี้สวยเดิมเลยนะครับสำหรับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับองค์นี้นะครับพี่องค์นี้แบ่งปันเอาไปหกร้อยบาทนะครับองค์นี้เอาไปหกร้อยบาทนะครับสำหรับปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับพี่เอาไปหกร้อย ต่อมารายการที่ยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสองนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่โตะนะครับวัดประดู่ชิมพีนะครับพี่เป็นเหรียญปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับเป็นเหรียญปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับเหรียญนี้เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่เหรียญนี้เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับนี่ดูเหรียญนะครับเหรียญเก่าเหรียญเดิมนะครับและดูนะครับนี่ร่องรอยความคมชัดนะครับของตัวเหรียญนะครับเหรียญสวยนะครับพี่เหรียญสวยเดิมๆเลยนะครับนี่อายุแปดสิบสองปีนะครับนี่พระครูวิริยกิตตินะครับหรือว่าโต๊ะนะครับนี่นี่ดูใบหน้าใบตานะครับ นี่เขียนว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับอ่าอายุแปดสิบสองปีนะครับเหรียญนี้เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับ ต่อมายี่สิบสามนะครับยี่สิบสามนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับพี่เหรียญนี้เป็นเหรียญเก่านะครับเป็นเหรียญเก่านะครับนี่พี่ดูนะครับคราบสาสนิมนะครับสองสี่หกหกนะครับคราบสาสนิมนี่ขึ้นเลยนะครับพี่คราบสาสนิมนี่ขึ้นเลยนะครับพระครู วิมลคุณากรนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับนี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมขอบข้างกระบอกนะครับปั๊มแบบว่าได้คมชัดแล้วชัดเจนนะครับเหรียญมีร่องรอยการใช้นะครับพี่เหรียญมีร่องรอยการใช้นะครับห่วงเชื่อมเดิมนะครับห่วงเชื่อมเดิมนะครับเหรียญนี้เอาไปเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับเหรียญนี้เอาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบแปดเอ้ยยี่สิบสามนะครับยี่สิบสามนะครับเอาเจ็ดร้อยห้าสิบต่อมารายการที่ยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะครับเออเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะครับวัดพญาตการามนะครับปีสองพัน ห้าร้อยเจ็ด นะครับพี่ปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับเป็นเหรียญเก่าเดิมๆนะครับพี่เป็นเหรียญเก่าเดิมๆนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อกันนะครับวัดพระญาตินะครับปีสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับเหรียญเดิมนะครับนี่ดูนะครับ ตัวตัดนะครับนี่ดูตัวตัดนะครับแบบนี้เลยนะครับพี่ตัวตัดแบบนี้นะครับแล้วดูใบหน้าใบตานะครับอักขระรายยันต์ต่างๆนะครับเหรียญสวยสมบูรณ์นะครับเหรียญสวยสมบูรณ์นะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาตินะครับปีศูนย์เจ็ดนะพี่นะปีศูนย์เจ็ดนะครับเหรียญสวยคมๆชัดๆเก่าๆแบบนี้นะครับเอาไป หกร้อยบาทนะครับเหรียญหลวงพ่อกันนะครับขอหกร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบห้านะครับ องค์นี้เป็นพระเนื้อดินนะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับเป็นพระแท้นะครับเป็นพระแผงตัดนะครับพี่เป็นพระแผงตัดนะครับแบบนี้เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับนี่ดูร่องรอยการตัดนะครับ ดูร่องรอยการตัดนะครับจะเป็นรอยใบเลื่อยเลยนะพี่นะจะเป็นรอยเลื่อยเลยพี่เนี่ยดูนี่นี่เป็นรอยตัดสีด้านนะเป็นพระเป็นพระกุเก่าโบราณนะครับแล้วดูเนื้อนะครับพี่แบบนี้เอาไว้ศึกษาดูเนื้อได้นะครับนี่ดูเนื้อนะครับนี่ ร่องรอยต่างๆนะครับความคมชัดนะครับนี่ดูนะครับแล้วดูเนื้อพี่ดูเนื้อนะครับมีพวกแร่ดินต่างๆนะครับนี่ลอยๆแดงๆเลยนะครับแล้วจะมีร่องรอยการตัดนะครับสวยมากนะครับองค์นี้สวยมากนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นพระแผงกุไหนนะครับพี่ไม่รู้ว่าเป็นนาดูลหรือเปล่านะครับลองพิจารณาดูนะครับลองพิจารณาดูนะครับพี่ สวยๆเดิมๆนะครับพี่องค์นี้สวยๆเดิมๆนะครับสำหรับพระแผงตัดนะครับไม่ทราบที่ว่าเป็นนาดูลหรือเปล่านะครับแต่เป็นพระแท้แน่นอนนะครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับพี่ องค์นี้เอาสี่ร้อยบาทนะครับพระแท้ๆนะพี่ดูดิพี่ก้อนมวลสารนะครับนี่ดูก้อนเอ่อพวกมวลสารนะครับเนื้อนี่ละเอียดยิบนะครับเนื้อนี่ละเอียดยิบนะครับเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับพระแผงตัดนะครับรายการที่ยี่สิบห้านะครับ ต่อมายี่สิบหกนะครับเป็นพระสมเด็จนะพี่นะวัดเกตชัยโยนะครับพิมพ์ฐานหกชั้นอกร่องนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ฐานหกชั้นอกร่องนะครับพระสวยนะครับพี่องค์นี้พระสวยสมบูรณ์ครับนี่ดูเนื้อนะครับดูเนื้อนะครับแล้วดูความหนึบความนุ่มนะครับแล้วดูค่าแป้งนะครับดูความคมชัดนะครับนี่องค์นี้ครับนี่ดูนะครับต้องหัวไหล่นะพี่ดูเป็นไงตั้งฉากนะครับพี่ตั้งฉากนะครับแล้วดูนะครับ โอ้โหความคมชัดนะพี่นะของพิมพ์นะครับแล้วเนื้อเขาจะมีความหนึบนะครับมีความเก่านะครับเนี่ยดูดินี่ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะพี่แล้วพระมีร่องรอยการฝนขอบนะครับมีร่องรอยการฝนขอบนะครับพระสวยมากนะครับสำหรับสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับพิมพ์ฐานหกชั้นอกล่องนะครับนี่ค่อยๆดูนะครับค่อยๆตะแคงเลยนะพี่นะนี่ เห็นไหมพี่ ดูมิติพระนะครับสมบูรณ์มากนะครับขอ หนึ่งพัน บาทนะครับรายการที่ยี่สิบหกนะครับเอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อมายี่สิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับวัดบ้านแขนะครับพี่เป็นเหรียญวัดเดิมบางนางบวชนะครับเป็นเหรียญเดิมบางนางบวชนะครับนี่โอ้โห สวยๆนะครับพี่เหรียญนี้สวยๆนะครับนี่ตัวหนังสือนะครับตัวยันต่างๆนะครับดูตัวตัดนะครับพี่แล้วดูใบหน้าใบตานะครับ ติดชัดนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับวัดบ้านแคนะครับพี่เหรียญสวยเดิมนะครับเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะพี่ดูเม็ดตาพี่กลมดิกนะครับเม็ดตากลมดิกนะครับเหรียญนี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับเหรียญหลวงพ่อกวยครับออกวัดบ้านแคนะครับขอเจ็ดร้อย ต่อมานะครับ รายการที่ ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดนะครับ เป็นเหรียญทูนเก้านะครับหลวงพ่อทบนะครับวัดชนแดนนะครับเป็นเหรียญปีหนึ่งแปดนะครับเป็นเหรียญปีหนึ่งแปดนะครับสำหรับเหรียญทูนเก้านะครับพี่หลวงพ่อทบนะครับวัดชนแดนนะครับนี่นี่ดูนะครับวัดโบสถ์ โพทองนะครับอำเภอตำบลนายมนะครับ แล้วดูนะครับพี่เนี่ยเหรียญสวยนะครับเดิมๆเลยนะครับเหรียญสวยเดิมๆเลยนะครับนี่ดูโค้ดนะครับ ดูโค้ดนะครับแล้วดูนะครับนี่ตัวหนังสือยันต่างๆนะครับสวยๆเดิมๆใบหน้าใบตาติดชัดนะครับ ใบหน้าใบตาติดชัดนะครับสำหรับเหรียญทูนเก้านะครับหลวงพ่อทบนะครับวัดชนแดนนะครับเหรียญนี้เอาแปดร้อยบาทนะครับเอาแปดร้อยบาทนะครับรายการที่ เอ่อยี่สิบแปดนะครับต่อมายี่สิบเก้านะครับเป็นขุนแผนพายคู่นะครับพี่ขุนแผนพายคู่นะครับกุบ้านกลางนะครับบ้านกลางนะครับพี่องค์นี้นะครับผมไม่แกะออกจากกรอบนะพี่นะนี่ ดูนะครับร่องรอยนะครับมีคราบลักด้วยนะพี่นะ องค์นี้มีคราบลักเก่าด้วยนะครับแล้วดูเนื้อนะพี่ เนื้อโบราณนะครับพี่แบบนี้เป็นเนื้อพระโบราณเลยนะครับสำหรับขุนแผนพายคู่นะครับพี่บ้านกลางนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่สวยๆเดิมๆนะมีคราบ ลักคราบทองนะครับแบบเป็นพระโบราณเลยนะครับเป็นพระโบราณเลยนะพี่นะสวยจริงนะครับองค์นี้สวยจริงนะครับสำหรับขุนแผนพายคู่นะครับแล้วไม่ใช่พระสนามพระตลาดนะครับ เอาไปเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อม เลี่ยมเงิน โบราณหนึ่งใบนะครับเอาไปเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมารายการที่สามสิบนะครับสามสิบนะครับเป็นพระปิดตานะครับเนื้อผงคุกลักนะครับหลวงพ่อแก้วนะครับวัดเครือวันนะครับนี่เป็นปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับแล้วดูนะครับองค์นี้มีคราบทองเก่านะพี่นะมีคราบทองเก่าๆเลยพี่พระสวยจัดนะครับนี่ดูนะครับมีร่องรอยการปิดทองเก่านะครับแล้วด้านหลังนะครับเป็นหลังเต็มนะครับพี่องค์นี้เป็นหลังเต็มนะครับสำหรับพระปิดตาหลวงปู่แก้วนะครับวัดเครือวันนะครับสวยเดิมนะครับสวยเดิมครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบนะครับเอาสี่ร้อยต่อมารายการที่สามสิบเอ็ดนะครับ สามสิบเอ็ดนะครับเป็นพระรอดมหาวันนะครับพี่องค์นี้เป็นพระรอดมหาวันนะครับแล้วเลี่ยมเงินนะพี่ดูดิโอ้โห โคตรโคตรของโคตรเงินนะพี่นะเงินยิ่งกว่ารถถังนะพี่นะ เงินนี่ยิ่งกว่ารถถังนะครับโคตรหนานะเป็นเราพี่ดูพระนะครับพระนะพี่เนื้อโคตรแกร่งนะครับเนื้อโคตรแกร่งนะพี่นะเนี่ยเนื้อแกร่งมากนะครับ แล้วดูนะครับด้านหน้านะครับนี่โอ้โหดูดูองค์พระนะครับใบหน้าใบตาเป็นไงพี่ติดชัดนะครับสวยๆเดิมๆนะครับพี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับสำหรับพระรอดมหาวันนะครับพี่อ่าสวยเดิมนะครับเป็นพระเนื้อดินเก่านะครับแล้วเลี่ยมเงินด้วยนะครับพี่เอาไป สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับองค์นี้ขอ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับเก่าๆเดิมๆนะผมได้กำไรนิดเดียวเลยนะพี่นะได้กำไรนิดเดียวนะดูเงินดิพี่เงินแบบนี้นะครับไม่มีร้อยสองร้อยซื้อไม่ได้อยู่แล้วนะครับเอาไป สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ต่อมานะครับรายการที่สามสิบสองนะครับสามสิบสองนะครับเป็นงาแกะนางกวักเก่านะครับแบบนี้ขอเอ่อหกร้อยบาทนะครับงาแกะเก่านะครับเป็นนางกวักนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับนี่เป็นดูนะครับเดิมๆเลยนะพี่นะสำหรับโชคลาภการค้าขายนะครับสำหรับงาแกะนางกวักเก่านะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับชิ้นนี้นะครับเอาหกร้อยบาทนะครับสวยเดิมนะครับขอหกร้อยบาทนะเป็นสินโบราณด้วยนะพี่นะหกร้อยนะครับรายการที่สามสิบสองนะครับ สามสิบสองเอาหกร้อยต่อมาสามสิบสามนะครับสามสิบสามนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อห้องนะครับวัดช่องลมนะครับพี่เป็นเหรียญเก่าโบราณนะครับเหรียญนี้เอาหกร้อยบาทนะครับ เอาหกร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อห้องนะครับวัดช่องลมนะครับพี่เหรียญเก่าโบราณนะครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับขอบกระบอกนะครับพี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมขอบกระบอกนะครับแล้วดูนะครับนี่ร่องรอยการเชื่อมห่วงนะครับแล้วดูกระไหล่นะครับพี่เป็นกระไหล่เก่านะครับเป็นเหรียญกระไหล่เก่านะครับใบหน้าใบตาติดชัดนะครับสวยเดิมนะครับพี่แบบนี้สวยเดิมนะครับเอาหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาท ประมาณรายการที่สามสิบสี่นะครับสามสิบสี่นะครับเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับหลังปั๊มตายางนะครับพี่หลังปั๊มตายางนะครับเดิมๆเลยพี่ภาพถ่ายเก่าๆเลยนะครับสำหรับภาพถ่ายนะครับเลี่ยมวินเทจนะครับหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามนะครับเอาไปแปดร้อยบาทนะครับพี่ชิ้นนี้ขอแปดร้อยบาทนะครับเก่าๆเลยนะพี่นะเลี่ยมวินเทจเลยพี่ส่องไม่เห็นแล้วเอาแปดร้อยนะครับรายการที่สามสิบสี่ ต่อมาสามสิบห้านะครับสามสิบห้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะครับวัดกาหลงนะครับพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับเอ่อเหรียญนพเก้านะพี่นะเนี่ยเป็นเหรียญนพเก้านะครับแล้วดูโลหะนะครับโลหะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าโบราณนะครับเขียนว่าราผลพูนทวีนะครับเป็นเหรียญเก่าโบราณเนื้อทองแดงนะครับแล้วดูนะครับนี่ ตัวหนังสือเอ้ยตัวขอบตัดนะครับดูนะครับใบหน้าใบตานะครับสวยๆเดิมๆนะครับพระครูสมุทรธรรมสุนทรนะครับหรือว่าหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับพี่นี่สวยเดิมนะครับรุ่นพิเศษนะครับรุ่นพิเศษนะครับพี่เหรียญนี้เอาไป เจ็ดร้อยบาทนะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบห้า ต่อมาสามสิบหกนะครับเป็นเหรียญเจ้าสัวสองนะครับหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับอันนี้น่าจะเป็นหลวงปู่เจือจัดสร้างนะพี่นะน่าจะเป็นหลวงหลวงปู่เจือนะครับแล้วดูนะครับ เหรียญเก่าชัดเจนนะครับพี่เหรียญเก่าชัดเจนนะครับสำหรับเหรียญหล่อนะครับเจ้าสัวสองนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับเนื้อทองแดงนะครับพี่แบบนี้เป็นเหรียญหล่อเนื้อทองแดงนะครับสวยๆเดิมๆนะพี่นะสวยๆเดิมๆนะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับต่อมานะครับเป็นตะกรุดนะพี่นะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับเป็นตะกรุดสามกษัตริย์นะครับลงรักนะพี่นะลงรักเก่านะพี่แล้วพี่ดูรักนะพี่ รักแดงนะครับแห้งๆเลยนะครับรักแดงแห้งๆเลยนะครับสำหรับตะกรุดเก่านะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเป็นตะกรุดสามกษัตริย์นะครับพี่ เป็นตะกรุดสามกษัตริย์นะครับเก่าๆเดิมๆนะครับพี่มีอายุแน่นอนนะครับแบบนี้มีอายุแน่นอนนะครับนี่ดูนะครับเก่าปึกนะครับเก่าปึกนะครับสำหรับตะกรุดสามกษัตริย์นะครับดอกนี้นะประมาณสามนิ้วนะครับพี่ ประมาณสามนิ้วนะครับของหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับขอสัก หนึ่งพัน สามร้อย บาทนะครับขอ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับตะกรุดหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเอาไป หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับรายการที่สามสิบเจ็ดนะครับต่อมารายการสุดท้ายนะครับสามสิบแปดนะครับ เป็น พระผงนะครับพี่หลวงปู่หมุนนะครับเป็นพระผงหลวงปู่หมุนนะครับนี่ดูนะครับทิฏฐิสิโลนะครับนี่สวยๆเดิมๆนะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะครับสำหรับพระผงหลวงปู่หมุนนะครับวัดป่าหนองหล่มนะพี่นะอำเภอวัฒนานครนะครับขอห้าร้อยบาทนะครับสวยๆเดิมๆเลยพี่นั่งบน โต๊ะนะครับพี่นี่พระผงหลวงปู่หมุนนะขอห้าร้อยบาทนะครับ ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ